ช่วงเวลาแห่งการชำระล้างคลื่นพลังงานเก่า เพื่อเข้าสู่คลื่นพลังงานใหม่ เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ การเลื่อนระดับทางจิต หรือเพื่อการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ จะเกิดขึ้นเป็นช่วงๆ เป็นระลอก กระบวนการนี้จะกินเวลายาวนานพอสมควร ซึ่งแต่ละคนก็จะใช้เวลาไม่เท่ากัน เช่น บางคน สาม ปี บางคน ห้า ปี บางคน เจ็ด ปี บางคน สิบ ปี หรือบางคนก็อาจจะใช้เวลามากกว่านั้นก็มี ช่วงเวลานี้เรียกว่า ช่วงเวลาแห่งการชำระล้างคลื่นพลังงานเก่า เพื่อเข้าสู่คลื่นพลังงานใหม่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากกระบวนการชำระล้างพลังงานเก่าก็คือ หนึ่ง จะได้รับบททดสอบที่ท้าทาย เหมือนใจจะดับสลายให้ได้ หลายเรื่องประเดประดังเข้ามา จนรู้สึกว่าแทบจะทนไม่ไหว ทำให้เกิดความงุนงงสงสัย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกันแน่ ทำไมเรื่องแย่ๆ มันถึงได้มีมากมายขนาดนี้ และไม่หมดไปสักที สอง มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในชีวิต ทำให้เหลือทางเลือกในชีวิตไม่มากนัก หรือแทบไม่เหลือทางเลือกเลย เช่น การเจ็บป่วยกระทันหัน การตาย การพลัดพราก การสูญเสีย การสิ้นเนื้อประดาตัว การเลิกราหย่าร้าง การจบสิ้นความสัมพันธ์ การย้ายบ้าน การย้ายงาน การเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนแปลงต่างๆในชีวิต ที่เป็นไปแบบไม่คาดคิด ซึ่งอาจเกิดขึ้นเป็นครั้งครั้ง หรือประเดประดังกันเข้ามาทีเดียว สาม มีชีวิตเหมือนถูกจับแยก ออกจากสังคมมนุษย์ทั่วไป ทำให้ต้องอยู่ในสภาพอีกแบบ ที่จะต้องใช้ความเพียรพยายาม มากกว่าคนธรรมดาทั่วไป สี่ จะมีเรื่องเก่าๆในอดีตผุดขึ้นมา ทั้งในความทรงจำ และในสถานการณ์จริง มันคือคลื่นพลังงานเก่า หรือกรรมเก่า ที่สะสมเอาไว้ในดวงจิต คลื่นพลังงานจะดึงมันขึ้นมา เพื่อให้เราได้สำนึก ได้ชดใช้ ได้ชำระล้างพลังงานเก่า หรือกรรมเก่า ให้หมดสิ้นไป ก่อนที่เราจะเข้าสู่คลื่นพลังงานใหม่ วิธีการปรับตัวและปรับใจ ในเรื่องนี้ก็คือ เรื่องไหนผุดขึ้นมา ก็ให้พิจารณาแก้ไข ปลดปล่อยเป็นเรื่องๆไป โดยมีข้อสังเกตว่า หากเรื่องไหน แก้ไขไม่สำเร็จ เรื่องนั้นจะผุดขึ้นมาก่อกวนเราซ้ำๆ จนกว่าจะได้รับการแก้ไข หรือได้รับการปลดปล่อยอย่างแท้จริง หากเรื่องไหน ได้รับการแก้ไข หรือปลดปล่อยได้สำเร็จ เรื่องเหล่านั้นจะไม่กลับมารบกวนเราอีกต่อไป ทั้งนี้รวมไปถึงเรื่องความเชื่อเก่าๆ ที่เราเก็บสะสมเอาไว้ ก็จะผุดขึ้นมาทำร้ายเราด้วยเช่นกัน ซึ่งก็ต้องพิจารณากันเป็นเรื่องๆไป จนกว่าจะสลัดคราบพลังงานเก่าออกไปได้หมด วิธีการง่ายๆ ที่เราสามารถสลัดคราบพลังงานเก่าให้หมดสิ้นไป นอกเหนือจากการชดใช้ในสิ่งที่ตนเองเคยทำ ก็คือการให้อภัย และการให้อโหสิกรรม ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ห้า อาจารย์จะปรากฏตัวเมื่อลูกศิษย์พร้อม เมื่อเราได้ชำระล้างพลังงานเก่า และเริ่มเข้าสู่กระบวนการการเลื่อนระดับทางจิต เราจะได้พบกับอาจารย์ผู้สอน ที่จะปรากฏตัวให้เราเห็นในรูปแบบต่างๆ เช่น ผ่านทางผู้คน หรือผ่านสื่อต่างๆ ซึ่งจะเป็นใคร หรือเป็นอะไรก็ได้ ซึ่งอาจารย์จะสอนเราทั้งเรื่องดีและไม่ดี เพื่อให้เราได้เรียนรู้ จนกว่าเราจะสอบผ่าน และเลื่อนระดับในขั้นที่สูงขึ้นไป แต่ขอให้จำเอาไว้ว่า เราจะไม่ได้รับการทดสอบที่เกินกว่าศักยภาพของเรา เช่น หากเราอยู่ในระดับประถม เราก็จะไม่ได้รับบททดสอบของระดับมัธยม หรือหากเราอยู่ระดับมัธยม เราก็จะไม่ได้รับบททดสอบของระดับมหาวิทยาลัย เราจะถูกทดสอบจนกว่าจะพร้อมสำหรับการเลื่อนขั้นในชั้นถัดไป หก จะได้รับข้อความหรือข่าวสาร หรือวิธีการสอนที่แปลกๆ เหมือนผิดเพี้ยน เกินกว่าที่จะเชื่อ เกินกว่าที่จะยอมรับ แต่ข้อความหรือข่าวสารเหล่านั้น กลับเป็นคำตอบที่เราตามหา ทำให้ไม่อยากเชื่อ ก็ต้องเชื่อ เจ็ด อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใคร มาจากไหน มีภารกิจอะไร จนแทบทนไม่ไหว อยากรู้ไวๆ แต่เราต้องไม่ลืมว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะได้รับมัน ก็ต่อเมื่อเราพร้อม ดังนั้น ค่อยๆจัดการไปทีละเรื่อง เมื่อถึงเวลา เมื่อพร้อม จะได้รู้ จะได้เห็น อะไรที่เป็นของของเรา เราจะได้มันมาเมื่อถึงเวลา และจะได้มันมาเมื่อเราพร้อม สำหรับของสิ่งนั้น แปด กลับเข้าสู่วงจรของธรรมชาติ เริ่มสนใจ และหันมาศึกษาเรื่องฤดูกาลต่างๆ ศึกษาเรื่องวงจรของธรรมชาติ รู้สึกสัมผัสและใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น เก้า หันมาสนใจเรื่องบนฟ้า เรื่องระบบสุริยะ เรื่องการทำงานของดวงดาวต่างๆ สนใจเรื่องวิทยาศาสตร์ทางจิต สนใจเรื่องปรัชญาชีวิต หันมาสนใจเรื่องพลังจิต และเรื่องพลังจักรวาลเพิ่มมากขึ้น สิบ มีความเชื่อ ทัศนคติ และมีความคิดที่เปลี่ยนไป ได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ ได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ และได้เป็นในสิ่งที่ไม่เคยเป็น